ปล่อยแล้ว เลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่ง เลขเด็ดโค้งสุดท้าย ก่อนหวยออกงวด 1 กรกฎาคม 65 ล่าสุดเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่งมาเพิ่ม โดยเป็นเลขธูปปู่ ในงวดนี้ต้องแล้วแต่ตาคนมองจริงๆ เพราะเลขตรงกลางนั้นคล้ายคลึงทั้งเลข 3 หรืออาจจะเป็นเลข 8 งานนี้เหล่าคอหวย ต่างตีเลขกันไปทั้ง 934 หรือ 984 ใครเห็นเป็นเลขอะไร ลองไปส่องกันดู